只此今生就这样已足够。
ตอนที่เจ็ดสิบหก จันทร์กลางบ่อ ฐานไถผิงจิ้งเพ่งมองบุรุษหนุ่มผู้นี้ด้วยสายตาเวทนา เมื่อนางซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่ก้าวเท้าออก ผู้ฝึกปราณอื่นในสำนักต่างถอยหลัง กระทั่งหลี่ม่อฝานก็ไม่กล้าประมาท ยกแขนขึ้น ส่งสัญญาณมือที่ทหารในทัพเปยเหลียงล้วนเข้าใจ ทัพหลงเซียงพลันสำแดงความฮึกเหิมเกิดก้องห้าวหาญดุร้ายดังพยัคฆ์ออกจากกรงขัง ทหารม้าพันกว่านาย เริ่มแผ่กระจายออกอย่างรวดเร็ว จัดเป็นค่ายรูปพัดพร้อมบุกจู่โจม ทหารม้าอีกหลายกลุ่มตีโอบ ล้อมด้านหลังผู้ฝึกปราณเด่นชัดว่าจะเปิดฉากสู้รบครั้งใหญ่ อันที่จริงไม่ท่านนิวบาดเจ็บไม่มาก เพียงแต่ก่อนหน้านี้ถูกสีหลงเซี่ยงกดปรามอย่างรุนแรง จึงไม่กล้าบุ่มบาม บัดนี้ศิษย์พี่ออกโรง นางจึงมีความมั่นใจ กระโดดขึ้นและนวดท้อง ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน อยากเฉือนเนื้อคนสารเลวผิวพรรณเหลืองสูบซีดแล้วขังสามวิญญาณจิตเจ็ดวิญญาณกายของหมอนี่ไว้ในบ่อฟ้าคันช่องจันทร์ อาวุธวิเศษสำหรับสยบมารของสำนัก ภายในสำนักกวนอิมมีห้าลำดับศักดิ์ ฐานไถผิงจิ้งซึ่งมีอายุเกือบร้อยปีแต่คงความอ่อนเยาว์และไม้ท่านนิวมีลำดับศักดิ์สูงที่สุดสองศิษย์พี่ศิษย์น้องมีอายุแตกต่างกันอย่างมาก ต่อมาคือผู้อาวุโสหกท่านที่มีผมเผ้าขาวโพลน เหมยอิงอี้ซุนหยาและฉีหลงจึงมีลำดับศักดิ์เป็นรุ่นที่สาม รุ่นที่สี่เป็นศิษย์ของผู้อาวุโสหกท่าน รุ่นสุดท้ายถึงเป็นหนุ่มสาวที่เพิ่งเข้าสำนักมาไม่นาน ห้าลำดับศักดิ์รวมแล้วร้อยกว่าคนแทบทุกคนมีอาวุธวิเศษในมือ อย่างไม้ท่านนิว มีภาพพิภพนมัสการเซียนและป้ายหยกมังกรชือที่บีบแตกตอนจับมังกรเจียว นอกจากนี้ ในสำนักยังมีกุณฑีพิสุทธิ์กิ่งหลิวของผู้อาวุโสคุ้มกฎเป็นแจกันหยกสูงขนาดเพียงสามนิ้วแต่หนักถึงหกร้อยชั่ง ภายในแจกันคือจักรวาล ส่วนซุนหยา มีแท่งศิลาชิงสือสลักรูปมังกรหงาย สยบสิ่งโสมมขจัดเสนียดจันไร กระบี่ยันเป็นของพกพาทั่วไปของผู้ฝึกปราณ เพียงแต่ในปีนั้น สำนักกวนอิมเสียกระบี่ยันไปมากถึงเจ็ดแปดส่วนในภารกิจสังหารมังกรที่หนันเจียง ถึงเกิดเหตุการณ์ร้องขอกระบี่ยันแปดสิบเล่มจากเตาสุคนศิลามังกรของเคหาสน์โยเยียน ฐานไถผิงจิ้งไม่มีท่าทีท้าทายเหมือนไม้ท่านนิว เพียงแต่สาวเท้าไปเบื้องหน้า ไม่อัศจรรย์แต่อย่างใด เหมือนสตรีร่างสูงใหญ่ก้าวเดินตามปกติพบคนรู้จักก็เอ่ยทักทาย ฐานไถผิงจิ้งหยุดชะงัก ถึงขั้นถอยหลังหนึ่งก้าวอย่างยากสังเกต สีหน้าสีหลงเซี่ยงพลันเลื่อนลอยคล้ายย้อนกลับไปเป็นเด็กน้อยบนเขาชิงเหลียง กลายเป็นห่วงมันเอ๋อที่ดูทึมทื่อ เหมือนสีหลงเซี่ยงนึกบางอย่างได้ เกาท้ายทอยเกล็กๆทำหน้าเข้าใจฉับพลันทันที พี่ชายบอกว่าหากพบเจอเรื่องที่คิดไม่ตก ก็อย่าไปคิดเสียเลย สู้ได้หรือไม่ได้ต้องใช้กำปั้นมาพิสูจน์ สู้ไม่ได้ก็หนี ภูเขียวไม่ผันแปร กระแสธารไหลยาวไกล อย่างมากก็ตะโกนว่าไว้พบกันใหม่ แล้วเพ่นหนีก่อนเป็นยอดดี จอมยุทธหลายคนก็ใช้กฎนี้ท่องยุทธภพ สีหลงเซี่ยงไร้ปมในใจ มันกลายเป็นคนใหม่ทั้งสภาวะการและรูปลักษณ์ ในสายตาของหลีม่อฝานและทหารม้าในทัพหลงเซียง มองแล้วไม่รู้สึกผิดแปลก แต่ในสายตาของผู้ฝึกปราณ ปรากฏการณ์เช่นนี้ช่างแปลกประหลาดนัก ศึกใหญ่คับขัน ยอดฝีมือเผชิญหน้าคู่ต่อสู้ สภาวะจิตใจเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นข้อห้ามสำคัญ พวกตัวประหลาดที่กำจัดอุปสรรคท่ามกลางความเป็นความตายในศึกใหญ่ นับว่าหาได้ยากดังคนหงเขากิเลน หรือว่าสกุลสีมีสีเฟื่องเหนียนที่เล่าลือกันว่าไร้คู่ต่อกรในโลกล่ายังไม่พอ ยังปรากฏสีหลงเซี่ยงอีกคนหรือ เรื่องดีในใต้ล่าล้วนให้สกุลสีครอบครองจนสิ้น ยังเหลือทางรอดให้ผู้อื่นอีกหรือไม่ บัดนี้ในสายตาผู้ฝึกปราณ กระแสปราณของบุรุษหนุ่มที่มีฐานะสูงศักดิ์โคจรไหลเวียนอย่างกองเพลิงลุกโชน จากนั้นแปลสภาพเป็นน้ำนิ่งเต็มสระ ชั่ววินาทีก่อนยังคึกคักเปี่ยมชีวิตชีวา ชั่วพริบตาต่อมา กระแสปราณปราศนาการ ไร้ซึ่งพลังชีวิต ฐานไถผิงจิ้งเดินเดินหยุดหยุด ในที่สุดก็มาหยุดห่างจากสีหลงเซี่ยงไปห้าหกก้าว มองแล้วยิ้มพลางเอ่ยว่า เจ้าเข้ามาต่อยตีข้า ตีถูกแล้วถือว่าเจ้าชนะ ต่อไปสำนักข้าเดินทางในหลิวโจวทุกอย่างล้วนฟังคำสั่งของพี่ชายเจ้า สีหลงเซี่ยงสายหน้า สีหน้าจริงจัง ฐานไถผิงจิ้งยิ้มอย่างเข้าใจความหมายของเขาคือในเปยเหลียง ไม่ว่าผู้ใด ขอเพียงสองเท้าก้าวเข้ามาในเปยเหลียงก็ต้องฟังพี่ชายเขา ไม่ต้องให้เขาเอาชนะถึงยอมฟังคำสั่ง ตอนพี่ชายเขาเป็นซื่อจือ มีวาจาสิทธิ์ขาดบนเขาชิงเหลียงมากกว่าสีเสียว บัดนี้เป็นฟานอ่อง ย่อมมีวาจาสิทธิ์ขาดในทั้งเปยเหลียง ฐานไถผิงจิ้งไม่โมโห ยังคงยิ้มยิ้ม นางเป็นเจ้าสำนักเกือบหกสิบปี สั่งสมอำนาจบารมีไว้มาก ผู้อาวุโสหลายคนในสำนักเห็นนางยังต้องเกรงใจ ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงรุ่นหลังอย่างเหมยอิงอี้หรือซุนหยา ในหนึ่งปีได้สนทนากับเจ้าสำนักที่พูดน้อยครั้งสักสองสามคำก็พอใจแล้ว ผู้ฝึกปราณต่างสัมผัสได้ว่า เจ้าสำนักให้ความสนิทสนมต่อบุรุษหนุ่มผู้นี้ ฐานไถผิงจิ้งยืนห่างจากสีหลงเซี่ยงไปไม่ไกล ยังคงยิ้มแย้ม แต่ตรงหน้านาง พลันปรากฏสิ่งของรูปหยดน้ำสีเขียวมรกตดูเลือนราง น้ำหยดลงเป็นสองสาย ก่อตัวขึ้นเป็นคันช่องทรงกลมขนาดใหญ่ กั้นขวางระหว่างนางและสีหลงเซียง ผิวคันช่องสาดประกายระยิบระยับ กระเพื่อมไหวไปแล้วลอกเขียวมรกต มองผ่านคันช่องไปยังอีกฝั่ง เห็นเพียงเค้าโครงคร่าวๆของอีกฝ่าย ผู้ฝึกปราณสำนักกวนอิมต่างสบตากัน กระทั่งไม้ท่านนิวยังมีสีหน้าวูบไหว สำนักกวนอิมต้านทานผู้ฝึกปราณฝ่ายเหนือหรือฝ่ายเสริมมังกรได้ด้วยกำลังตามลำพัง จะกล่าวไปก็เพราะอาวุธวิเศษสองอย่าง หนึ่งคือภาพพิภพนมัสการเซียน ไว้สยบพวกยอดเยี่ยมในยุทธภพ ส่วนบ่อคันช่องจันทร์ตรงหน้าเจ้าสำนัก ไว้สยบพวกเลิศล้ำที่ทำลายมหามัคคา ฐานไถผิงจิง สำแดงคันช่องแล้วก็ยิ้มพลางผายมือไปทางสีหลงเซียงเป็นไหนว่าไม่ต้องออมมือสำแดงฝีมือออกมาให้สิ้น ทุกคนเห็นสีหลงเซียงพุ่งชนคันช่อง ลอดทะลุมาปรากฏตัวตรงหน้าฐานไถผิงจิ้งแล้วชกหมัดออก ผู้ฝึกปราณสำนักกวนอิมต่างอุทานอย่างตกใจ ทั้งร่างเจ้าสำนักดังวัตถุหลอมขึ้นจากแก้วหลิวหลีแต่กระจายเป็นเศษเล็กเศษน้อย ลอยล่องกลางอากาศก่อนแปลงเป็นแสงวิบวับเต็มฟ้า สีหลงเซี่ยงไม่ลังเลใดๆ พุ่งใส่อีกทีหนึ่ง ตรงหน้าเขาพลันปรากฏคันช่องอีกบาน ถูกเขาพุ่งชนเข้าไปแล้วก็ชกร่างฐานไถผิงจิ้งแตกกระจายอีกครั้ง ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ไม่รู้จักหยุดหย่อน บนพื้นทรายเหลือง ภายในเวลาชั่วก้านธูป สีหลงเซี่ยงชนคันช่อง ชกร่างฐานไถผิงจิ้งแตกกระจายแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยครั้ง ทุกครั้งก่อนร่างจะแตกหัก ฐานไถผิงจิ้งแค่ยิ้มอย่างสงบ สีหลงเซี่ยงลงมือรวดเร็วรุนแรงขึ้นทุกที ยิ่งทำให้วิชาอาคมของนางโดดเด่นขึ้น นายกองผู้หนึ่งตบตบบั้นท้ายม้ามาข้างกายหลี่ม่อฝาน ถามอย่างฉงนสงสัย แม่ทัพ นับเป็นเรื่องอันใดกัน หรือว่านางผู้นั้นเป็นเทพเซียนตัวจริง หลี่ม่อฝานชำนาญทักษะวิชาหลายอย่าง ทั้งยังเป็นยอดฝีมือในสมรภูมิ ทว่ายังคงมึนงงต่ออิทธิฤทธิ์ของผู้ฝึกปราณสำนักกวนอิม แต่ไม่อาจเสียหน้าบอกสมุนว่าไม่รู้ ได้แต่ทำท่าจับปลายคางอย่างผู้สูงส่ง เอ่ยเชื่องช้าว่า ผู้ฝึกปราณมีทั้งฝ่ายเหนือและใต้ ต่างมีดีของตน ฝ่ายเหนือเหมือนมุสิกขโมยข้าวสารในคลังเสบียง แต่ที่พวกเขาไล่จับก็คือปราณมังกรของกษัตริย์ราชัน ส่วนผู้ฝึกปราณของสำนักกวนอิมทางใต้ สูดหายใจถูหน้ารับอรุโณทัย คันช่องประหลาดของเจ้าสำนักกวนอิมนี้ คงเหมือนแขนเสื้อซ่อนจักรวาลของเจินเหรินแห่งเต่า และเมล็ดผักกาดจุเขาพระสุเมนของพุทธ นายกองผู้นั้นยิ้มแห้งๆเซอซา แม่ทัพ ความรู้ท่านกว้างไกล กระทั่งเรื่องนี้ก็รู้ มีนา แม่ทัพใหญ่ถึงบอกว่าท่านติดอันดับแม่ทัพปราชญ์ของทัพเปยเลียง หลี่ม่อฝานยิ้มพลางตะเพิดใส่ ใส่หัวไปทางนั้นเลย ประจบมาหลายปี ไม่ได้เก่งขึ้นเลยแม้แต่น้อย แม่ทัพปราชญ์กับผายลม ตำแหน่งรองผู้บัญชาการทัพหลงเซี่ยงของข้า ได้มาพรบนำหน้าทหารทุกครั้งต่างหาก แม่ทัพปราชญ์คนไหนบ้างไม่ใช่พวกสารเลวเอาแต่หลบหลังสมรภูมิ ดีแต่โบกพัดเล่นลิ้น นายกองเอ่ยอย่างน้อยใจ แต่ข้าอยากเป็นแม่ทัพปราชญ์ หลี่ม่อฝานค้อนขวับ เอ่ยประชด ท่าทางเหมือนคนเชือดหมูอย่างเจ้า ชาติหน้าก็อย่าได้คิดเป็นเลย สีหลงเซี่ยงบนสนามต่อสู้ ชะงักท่าร่าง ไม่มีท่าทีกระหืดกระหอบ หลังจากหยุดเพื่อไต่ตรองครู่หนึ่งแล้ว ก็เบนเป้าหมาย วิ่งชนกลุ่มผู้ฝึกปราณแทน ในเมื่อเจ้าสำนักกวนอิมหลบพ้น ก็เล่นงานลูกศิษย์ที่หลบไม่พ้น ถึงตอนนั้น เจ้าสำนักจะปรากฏร่างแท้มาต่อสู้อย่างผ่าเผยหรือไม่ ฐานไถผิงจิ้งมาปรากฏตัวด้านหลังของสีหลงเซียงหันหลังให้ค่ายโจมตีรูปพัดของสีหลงเซียง ยื่นมือไปแตะผิวคันชองอย่างแผ่วเบา วินาทีถัดไป ตรงหน้าลูกศิษย์สำนักกวนอิมพลันปรากฏคันชองอีกบาน สีหลงเซียงกระโจนเข้าใส่ ชั่วพริบตาก็มาโผล่ตรงหน้าฐานไถผิงจิง สีหลงเซียงไม่พุ่งใส่สตรีที่ไม่ยอมต่อกรด้วย หมุนตัวแล้วห่อตะบึงใส่ลูกศิษย์สำนักกวนอิมต่อไป เริ่มหักเลี้ยวเปลี่ยนทิศทางความเร็วฉับไวปลูดปลาด ในรัศมีร้อยจัง พลันปรากฏเงาร่างสีหลงเซี่ยงต่อเนื่องกันไปทุกหนแห่ง ภาพฉากนี้เหมือนตอนหวังเซียนจือปะทะกับสีเฟิ่งเหนียน เวลาผ่านพ้นไป ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ สีหลงเซียงแต่ต้องชายชุดขาวของเจ้าสำนักกวนอิมไม่ได้เลยแม้แต่น้อย กระทั่งหลี่ม่อฝานก็เริ่มร้อนใจ ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงพวกนายกองที่มีนิสัยหยาบกระด้างดุดัน ต่างอยากเข้าไปปะมือ รอเพียงคำสั่งก็พร้อมกระโจนเข้าสนาม สังหารให้เกลี้ยงไม่เหลือหลอ ไม่สนใจว่าเจ้าจะเป็นปรมาจารย์ผู้ฝึกปราณอันใดนั่น ในตอนนี้เอง จุดดำปรากฏขึ้นจากที่ไกล ขยับเข้าใกล้อย่างไม่รีบร้อนไม่เชื่องช้า ค่อยๆเห็นเป็นเงาร่างของคนอย่างกระจ่างชัดตา คนผู้นั้นมาตามลำพัง ยืนห่างจากทัพหลงเซี่ยงและสำนักกวนอิมทั้งสามฝ่ายอยู่คนละมุมประกอบขึ้นเป็นสามเหลี่ยมพอดี แต่ทัพหลงเซี่ยงและสำนักกวนอิมต่างได้เปรียบเรื่องจำนวนคน ทว่าไม่อาจแย่งชิงสภาวะและสีสันของคนผู้นี้ ถึงขั้นเขายืนตรงนั้นเพียงคนเดียวก็กลบความโดดเด่นของทั้งสองฝ่ายจนมิด สีเฟิ่งเหนียนยืนอยู่ที่นี่เวลานี้ เขาได้รับข่าวว่าสำนักกวนอิมและสุสานกระบี่สกุลอู่ต่างแยกเข้าสู่พื้นที่เป่ยเหลียง เขาเห็นสำคัญสุสานกระบี่สกุลอู่มากกว่า เตรียมไปต้อนรับด้วยตนเองที่บริเวณรอยต่อระหว่างหลิวโจวและเหลียงโจว ส่วนน้องชาย จะช่วยคุ้มกันสำนักกวนอิมในการเดินทางก็ดีหรือข่มขวัญก็ดี ก็ไม่เป็นอันใด โดยความรักและตามใจที่สีเฟิ่งเหนียนมีต่อน้องชาย ไม่มีสิ่งใดในใต้หล้าที่สีหลงเซี่ยงทำไม่ได้ เพียงแต่พอถึงช่วงสุดท้าย สีเฟิ่งเหนียนยังคงไม่วางใจ สิ่งที่สั่งสมในสำนักกวนอิมมาหลายร้อยปี ไม่อาจดูเบา สีเฟิ่งเหนียนถึงเปลี่ยนความคิด ต้องเห็นสีหลงเซี่ยงด้วยตาตนเองก่อน ค่อยไปรับมือกระบี่ของสุสานกระบี่สกุลอู่ สีเฟิ่งเหนียนเพียงชมมอง เขาเองไม่รู้สึกอย่างไร แต่ว่าทัพหลงเซี่ยงที่นำโดยหลี่ม่อฝาน หรือผู้ฝึกปราณสำนักกวนอิม ต่างรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล สีเฟิ่งเหนียนผู้นี้ ใช่ว่ามีกำลังคนมากก็จะงัดข้อกับเขาได้ หรืออีกในหนึ่ง ต่อให้มีคนมาก แต่จะมากไปกว่าสามสิบหมื่นแห่งทัพอาชาเหล็กในมือของเขาหรือ ฐานไถผิงจิ้งหันไปมอง มองเงาร่างที่อยู่แต่ไกลๆ ในดวงตาแฝงความรู้สึกสลับซับซ้อน สีหลงเซี่ยงจมสู่สภาวะมารวิปลาส ก้มหน้าลง สองมือกำแน่น ยังไม่สิ้นเรี่ยวแรงแต่กระหืดกระหอบ ดูคล้ายสัตว์ร้ายบรรพกาล กระแสปราณไหลเวียนไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยลี้ในชั่วพริบตา ก้าวข้ามธรณีประตูมังกรในทำเนียบบู๊ใหม่ที่กำหนดไว้ที่ระดับหกร้อยลี้ ฐานไถผิงจิ้งเก็บสายตากลับมา สีหลงเซี่ยงหันหน้ามาพอดี นางมองเห็นสองตาแดงก่ำของบุรุษหนุ่มชุดดำ ก่อนหน้านี้ สีหลงเซี่ยงไม่มีจิตคิดทำร้ายผู้คน แต่ตอนนี้บังเกิดจิตคิดสังหารแล้ว คัมภีร์ฟ้าของปราชญ์จางแห่งสำนักหรูกล่าวว่า มรรคาฟ้านั้นคงที่ มิได้เกิดขึ้นเพราะปราชญ์ราชบัณฑิต มิได้ดับสูญเพราะความโหดเหี้ยม กล่าวถึงมรรคาฟ้าว่ายากคาดเดา แม้ว่ามนุษย์เป็นผู้นำแห่งสรรพสัตว์ แต่ก็ไม่อาจก้าวก่ายการโคจรของมรรคาฟ้าที่ไม่ผันแปรมาแต่โบราณกาล สิ่งนี้นำมาซึ่งความสับสนแก่ผู้ฝึกปราณ ทุกครั้งต้องจับปลาอย่างระวัง ด้วยเกรงว่าจะไปคนละทิศละทางกับสิ่งที่มหามรรคาชี้นำ หากทำผิดพลาด ผู้ฝึกปราณต้องรับผลกรรม นี่เป็นเหตุผลว่า เจินเหรินสำนักเต๋าที่บำเพ็ญวิเวก มักได้ครองมรรคาและทลายนภา แต่ผู้ฝึกปราณ มักไม่มีจุดจบที่ดี อย่างเช่นในตอนนี้ ฐานไถผิงจิ้งยากวินิจฉัยว่าสีหลงเซี่ยงดีหรือร้าย สมควรจับวิญญาณจิตวิญญาณกายขังในบ่อฟ้าคันช่องจันทร์หรือไม่ สายตาฐานไถผิงจิ้งจึงยังคงแฝงแววเวทนา มองบุตรชายคนรองของเพชฌฆาต ระหว่างหลีหยางและเปยเหลียงหนึ่งในดินแดนที่มีอธิปไตยชายแดน เรียกได้ว่าสถานการณ์เป็นทางตัน ลดทอนอำนาจฟานอ๋องเป็นแนวโน้มของสถานการณ์ใหญ่ แต่ตอนนี้ที่เร่งด่วนคือต้านทานเปยมัง ราชสำนัก ไม่วางใจที่จะปล่อยให้กู้เจี้ยนถังไปเป็นอ๋องต่างแซ่ แต่ก็ไม่อยากให้สกุลสีสืบทอดอำนาจถึงสองรุ่น สีเซียวนั้นมีความชอบในการศึกมากถึงขั้นไม่อาจแต่งตั้งบรรดาศักดิ์ใดให้ได้อีก เข็นฆ่าสังหารจนผู้คนขนลุก แต่สีเซียวดวงแข็ง ดำรงตนอย่างถูกต้อง สวรรค์จึงประทานเมตตาให้ฟานอ๋องผู้นี้ได้นอนตายอย่างสงบ แต่ภรรยาและบุตรธิดาต่างได้รับผลกระทบ แต่ละคนพบเจอแต่อุปสรรค สีจือหูหากไม่มีหงสีเสี่ยงสละบุญกุศลเจ็ดร้อยปีให้ ก็คงเสียชีวิตไปตั้งแต่เล็กแล้ว ส่วนบุตรที่เหลืออีกสามคน ต่อให้สีเว่ยสงไม่ใช่ธิดาแท้ๆก็ตาม ส่วนใหญ่ไม่มีผลลัพธ์ดีที่ผู้คนเห็นแล้วอิจฉาตาร้อน ฐานไถผิงจิ้งเข้าเปยเหลียง ได้เห็นเบาะแสของหนึ่งนั้นรำไร อยากประจักษ์ด้วยสายตาตนเองว่า เปยเหลียงอ๋องหนุ่มจะต้านทานคลื่นคลัง ฝืนลิขิตสวรรค์และแก้ไขชะตาพี่สาวและน้องชายและสร้างวาสนาสุขถึงลูกหลานอย่างไร พฤติกรรมเช่นนี้ อยากเสียยิ่งกว่าใช้กำลังของมนุษย์สังหารมังกรเจียว นางถอนหายใจแผ่วเบา สีหลงเซี่ยงสั่งสมสภาวะแล้วเสร็จ มีเขาเป็นจุดศูนย์กลาง กรวดทรายในบริเวณโดยรอบกลิ้งหมุนกระจัดกระจาย ในสายตาฐานไถผิงจิง เห็นมังเจียวจะแปลงกายเป็นมังกร เปี่ยมความดุร้ายป่าเถื่อน นางเคยอำนวยพรให้งูขาวตัวหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจ เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณตอนกลางของสายน้ำกวางหลิง นางติดตามอาจารย์และอาจารย์อาท่องจงหยวนอย่างลับๆ พบงูขาวตัวหนึ่งขดตัวอยู่ริมน้ำ งูตัวนั้นกำลังลังเลว่าจะลงน้ำข้ามแม่น้ำหรือไม่ งูจะกลายเป็นมังกรเจียว ต้องผ่านการท่องแม่น้ำแหวกว่ายสมุทร มีสิทธิ์ก้าวตายหนึ่งรอด งูใหญ่มากมายต้องตายในตอนนี้ นางไม่ได้คิดอันใดมาก รู้สึกชิดใกล้กับงูที่ยาวสิบกว่าจ้างตัวนั้น จึงอำนวยพรให้งูกลายเป็นมังกร งูขาวยักษ์ถึงกับน้ำตาหลั่งริน จากนั้นลอกคราบครั้งที่แปด มีเขางอกที่หัว พระวาจาอำนวยพรของผู้ฝึกปราณถึงกับทำให้งูขาวข้ามคัน ยังไม่ท่องแม่น้ำก็กลายเป็นมังกร หลังจากแปลงเป็นมังกรแล้ว ยังแลบลิ้นเลียแขนฐานไถผิงจิ้งอย่างอาวรณ์ก่อนลงสู่แม่น้ำ อาจารย์ของนางได้ยินเสียงจึงเร่งรุดมา ได้แต่ถอนใจว่า คนโง่มีวาสนาของคนโง่ ต่อมาถึงทราบว่า อำนวยพรแก่สัตว์วิเศษ ต้องอำนวยพรให้เป็นไปทีละขั้น นางกระทำแบบนี้ ไม่ต่างกับใช้บุญกุศลสำหรับช่วยโลกาพันธนาการกับงูขาวตัวนั้น หากงูขาวกลายเป็นมังกรเหินทะยานได้ในที่สุด นางก็ได้กลับชาติมาเกิดทุกภพชาติ แต่หากงูขาวล้มเหลว ฐานไถผิงจิ้งก็ร่วมทุกข์ไปด้วย ไม่อาจข้ามสังสารวัฏชั่วนิรันดร์ ถึงขั้นคนใกล้ชิดต้องพลอยแปดเปื้อนเคราะห์กรรมไปด้วย โชคดีที่อาจารย์ของนางเห็นดีในงูขาวตัวนั้น ไม่เช่นนั้น ไม่ว่าจะเห็นสำคัญฐานไถผิงจิ้งอย่างไร ก็ต้องฝืนใจขับนางออกจากสำนัก เพื่อไม่ให้เป็นภัยพิบัติท่วมฟ้าต่อสำนัก หลังจากนั้น เกรงว่ามีเพียงหลี่อี้ฝูเจ้าสำนักหนุ่มของเขาบูตึงที่มีวาสนานี้ ตอนนั้นริมน้ำชิงตู ปลาหลีสีแดงสดตัวหนึ่งกระโดดขึ้นจากน้ำ ตกเข้าสู่อ้อมแขนของหลี่อี้ฝู เขาอุ้มปลาตัวนี้ไว้ ก้มมองแล้วยิ้มเอ่ยว่า ข้าคือนักพรตต่ำต้อยหลี่อี้ฝู เจ้าและข้ามีวาสนาต่อกัน หากสรรพสิ่งล้วนบำเพ็ญตบะได้จริง เจ้าและข้าก็ไม่มีข้อยกเว้น บำเพ็ญมหามคาร่วมกัน หวังว่าหลายร้อยปีหลังจากนี้ จะได้มีโอกาสพบกันอีกครั้ง ผู้คนในโลกนี้รู้เพียงว่า เจ้าสำนักบูตึงสยบมังกรร้ายเขาตี้เฟย ไม่รู้ถึงเรื่องลับนี้ เผชิญหน้ากับสีหลงเซี่ยงที่เปี่ยมความดุดัน ไม่ทราบเหตุใด ฐานไถผิงจิ้งถึงเผยสีหน้าเลื่อนลอยเป็นครั้งแรก กระทั่งศิษย์ที่ห่างไปสองสามรุ่นยังจับสังเกตได้ เจ้าสำนักกวนอิมรู้สึกเศร้าสร้อย นางนึกถึงอาจารย์ตนเอง อาจารย์ที่นางยากจะได้เห็นต้นคอด้านหลังของเขา ตอนนั้นนางและอาจารย์ยืนอยู่เคียงกัน อาจารย์ที่เตี้ยกว่านางหนึ่งศีรษะ ต้องเงยหน้ามองนางยามสนทนา อาจารย์ในความทรงจำของนาง ไม่มีสิ่งใดไม่รู้ ไม่มีสิ่งใดไม่สามารถ ก่อนที่อาจารย์จะจากนางไปโดยไร้ร่องรอย มักเอ่ยติดปากว่า เจ้าคนตัวโตโง่เขลา หลังจากอาจารย์มรณภาพในท่านั่งสมาธิแล้ว ได้ยินข้อสันนิษฐานจากปากผู้อาวุโสท่านหนึ่งว่า อาจารย์เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ปลุกโปร่งลิขิตสวรรค์ กระแสชะตาดีก็ถือกำเนิด กระแสชะตาตกต่ำก็จากไป แต่เป็นบุคคลท่านใดในประวัติศาสตร์นั้น นางเองก็ไม่เจาะจงคาดเดา ยิ่งไม่กล้าสันนิษฐานเผยเจอ ทันใดนั้นสีหลงเซี่ยงพุ่งตรงเข้าใส่ นางยกแขนขึ้นอย่างรวดเร็ว ถือคันช่องคิดสั่งสอนสีหลงเซียง ตอนนี้เอง เสียงเย็นชาดังก้องข้างหูทุกคน ห่วงมันเอ๋อต่อสู้กับผู้ฝึกปราณอย่างพวกเจ้า ก็เหมือนคนนางบุญแม่ทัพบูจะแบ่งให้ได้ว่า ความชอบของผู้ใดมากกว่าน้อยกว่า น่าเบื่อ วินาทีถัดไป เงาร่างนั้นทะลุผ่านบ่อฟ้าคันช่องจันทร์มาหยุดตรงหน้าฐานไถผิงจริง บ่อฟ้าคันช่องจันทร์ไม่กระเพื่อมไหวแม้แต่น้อยเมื่อสีเฟื่องเหนียนพุ่งผ่าน แต่หลังจากเขาผ่านไปแล้ว พื้นผิวคันช่องพลันกระเพื่อมไหวอย่างลิงโลด ประหนึ่งวัตถุโบราณได้พบเจ้าของเก่า คันช่องไม่คล้ายคันช่อง แต่มันจันกลางบ่อที่ถูกชนแตกกระจาย สีเฟื่องเหนียนมาถึงตรงหน้าเจ้าสำนักกวนอิมผู้มีรูปร่างสูงใหญ่ ต้องเงยหน้าเล็กน้อย ยิ้มอย่างมีมารยาท จากนั้นก็หมุนตัวเดินไปทางสีหลงเซียง ยกมือยีศีรษะน้องชาย สีหลงเซียงซึ่งเมื่อครู่ยังเลือดร้อนระห่ำถึงกับสงบลงทันที ฐานไถผิงจิ้งมองเงาหลังของบุรุษหนุ่มผู้นี้ ริมฝีปากสั่นระริก สองคำนั้น นางเอ่ยออกจากปาก แต่ไร้ซุ้มเสียง